ประชาชนหลายพันคนร่วมพิธีศพของเจซินหรือแองเจิลหญิงสาวอายุ 19 ที่ถูกยิงที่ศีรษะระหว่างการสลายการชุมนุมในมันดาเลเมื่อ 3 มีนาคมหรือวันนองเลือด วันที่มีผู้เสียชีวิตสูงถึง 38 คน Everything will be okay แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น ข้อความบนเสื้อยืดสีดำที่แองเจิลใส่ในวันสุดท้าย กลายเป็นสัญลักษณ์การเคลื่อนไหวของผู้ประท้วงเมียนมา
မင်းရဲ့ချစ်တော့ငါရဲ့ဘဝကိုအများကြီးပြင်ဆင်ဖို့တန်ပြင်စလို့ရရုံတဲ့ရုံတိုင်းပဲ
แองเจิลเป็นทั้งครูสอนเต้น เป็นนักร้องและนักเทควันโดที่เป็นที่รู้จักในเมียนมา หลายครั้งในการประท้วง เธอมักปรากฏตัวในแนวหน้า และเป็นผู้นำให้ผู้ประท้วงหลบหนีอย่างปลอดภัย ข้อความสุดท้ายบน Facebook ของเธอ แจ้งความประสงค์ขอบริจาคร่างกายหากเสียชีวิต The Global New Light of Myanmar สื่อของทางการอ้างแถลงการของตำรวจ ระบุว่าการเสียชีวิตของแองเจิลไม่ได้เกิดจากอาวุธที่ใช้ปราบปรามจลาจลหรือกระสุนจริง ท่าทีที่ยิ่งก่อให้เกิดความไม่พอใจให้กับชาวเมียนมา วันเดียวกันทางตะวันออกของย่างกุ้ง พิธีศพของผู้เสียชีวิต 3 คนจากการสลายการชุมนุม 3 มีนาคม ถูกจัดขึ้นพร้อมๆกัน หนึ่งในนั้นคืออากาโม ชายอายุ 25 ถูกยิงเข้าที่หน้าอกหลังพยายามเข้าช่วยเหลือเพื่อนที่ถูกยิง พ่อของเขาระบุว่าตำรวจยิงโดยไร้ความเป็นมนุษย์
သားအကြီးဆုံးပါ။ သူကသူ့ရဲဘော်တယောက်ကျသွားလို့တက်ဆွဲရင်းနဲ့ထိသွားတာပါ။သူတို့ကလူမဆန်စွာနှလုံးတည့်တည့်ကိုပစ်လိုက်တာပါ။ကျွန်လုံးဝကျွန်တော်မကျေနပ်ပါဘူးဗျာ။ရှင်းပြပြောကျွန်တော်တို့မတရားနှိပ်စက်ထားတာကျွန်တော်တို့စစ်ဖိနပ်နဲ့ဖိထားတာသူတို့တကူတုံးတကူတော့မိသားစုကောင်းစားရေးအတွက်ကျွန်တော်တို့စစ်ဖိနပ်နဲ့နင်းထားတာသူတို့ပဲကောင်းစားနေတာကျွန်တော်တို့ကတော့လက်လုပ်လက်စားတွေ။
พ่อของผู้เสียชีวิต ระบุว่าเขายังสนับสนุนการต่อต้านรัฐประหารต่อไปจนกว่าจะชนะ ตั้งแต่ใช้กระสุนจริงสลายการชุมนุมในเมืองเนปิดอร์เมื่อ 9 กุมภาพันธ์ นำมาซึ่งการเสียชีวิตของมยะต้วยต้วยไข่ หญิงสาวที่ผ่านวันเกิดครบรอบ 20 ปี ขณะอยู่ในโรงพยาบาลด้วยเครื่องช่วยหายใจ ครอบครัวระบุว่ายังรู้สึกว่าเธอยังอยู่ด้วยกัน
အခုလိုပဲသူမသေဘဲနဲ့အခုသူအလှူလုပ်တယ်လူပါပဲသူအလှူလုပ်တာပါပဲ။
သက်ရှိထင်ရှားရှိနေရက်နဲ့အလှူလုပ်နေရပါပဲအဲ့လိုပါပဲ။
นี่เป็นเพียงเรื่องราวบางส่วนของผู้เสียชีวิตชาวเมียนมาที่เกิดขึ้นท่ามกลางการปราบปรามผู้ประท้วงอย่างหนัก สมาคมช่วยเหลือนักโทษการเมืองเปิดเผยว่าตั้งแต่รัฐประหารจนถึง 4 มีนาคม มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 49 คน ถูกจับกุมมากกว่า 1,500 คน ผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นผู้ชาย เยาวชน นักเรียน นักศึกษา เป็นกลุ่มที่เสียชีวิตมากที่สุด ผู้เสียชีวิตอายุน้อยที่สุดมีอายุเพียง 14 ปี และมากที่สุดคือ 59 ปี ส่วนใหญ่เสียชีวิตจากการถูกยิงที่จุดสำคัญ เช่นศีรษะ หน้าอกและท้อง หรือการยิงเพื่อปลิดชีพ พื้นที่ที่มีการปราบปรามและเสียชีวิตมากที่สุด คือเขตย่างกุ้ง มันดาเลและสาไก ตั้งแต่รัฐประหาร มีรายงานผู้ถูกจับกุมและออกหมายจับแล้วมากกว่า 1,500 คน ส่วนใหญ่เป็นพลเรือน นักเรียน นักศึกษา มีสื่อมวลชนถูกจับกุมแล้วมากกว่า 30 คน นานาชาติเพิ่มแรงกดดันไปยังรัฐบาลทหารเมียนมา ขณะเดียวกัน ผู้แทนพิเศษของสหประชาชาติในเมียนมา เผยบทสนทนากับรองผู้บัญชาการทหารสูงสุด ย้ำว่ามาตรการคว่ำบาตรและแรงกดดันจากนานาชาติ ไม่ส่งผลกระทบใดกับกองทัพ อีกด้านเริ่มเห็นการเคลื่อนไหวของกองกำลังของชนกลุ่มน้อยและกลุ่มชาติพันธุ์ที่เข้าร่วมต่อต้านรัฐประหาร หลายฝ่ายกังวลถึงความรุนแรงที่อาจจะขยายตัวมากขึ้น ชลันทรโยธาสมุทรข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน